เนาะ หากันลุ้นเนาะ ป๊าด เออ พี่น้องเอ้ย เออ ที่ยอดใหญ่ๆ อดบ่ได้ โอ้ย คุณเก็บอยู่ไสล่ะ
Du hast genug. Ich habe keinen Bock hier, dass wir hier noch auffallen. Du hast genug.
Bitte hier. ปิดคลิปวิดีโอ โอ้ย ต้นนี้ยังไง โอ้ย ต้นนี้อดบ่ได้พี่น้อง มันเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ มันต้องแซ่บแน่นอน สมบูรณ์ไป โอ้ย เอาสองหนัง โอ้ งามขนาด
ก็สมมาบ่เว้าดังๆ อยู่นี่
พี่น้องมันงาม โอ้ย ฟ้าวหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าได้ปาก โอ้ย พอบัดนี้
Du hast genug. Auto.
จบก็เว้าติล่ะ
พี่น้อง เท่านี้บงกช แชนแนลมาเก็บผักบุ้งอัน ไปแกงเทโพพี่น้อง แกงแซ่บๆ เด้อ แกงสู่เบิ่ง <laughs> สู่กิน